สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะมาสอนกีตาร์ ตีคอร์ด ง่ายๆกับเพลง ความรักความงามของ Boy Imagine อ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะครับคอร์ดที่จะใช้เล่นในเพลงนี้ก็จะมีคอร์ด C A minor F G และก็ E minor นะครับ ถ้าจะให้เสียงตรงกับต้นฉบับก็ต้องทาบกาโป้มาที่ช่องสองนะครับ แต่ในคลิปนี้ผมก็จะไม่ใช้กาโป้นะครับจะเล่นต่ำกว่าของต้นฉบับมานิดนึงนะครับ สำหรับใครที่ยังจับคอร์ดไม่ได้ก็กดดูที่ใต้คลิปนะครับจะมีลิงก์หัดจับคอร์ดไว้ให้นะครับ ก็กดไปดูกันได้เลยนะครับ ในการตีคอร์ดในเพลงนี้ผมก็จะใช้ เป็นสองแบบนะครับ แบบเต็มห้องผมจะใช้เป็นแบบ ลง ลง แล้วก็ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แบบนี้นะครับ ลง ลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลง มันจะเว้นวรรคนิดนึงนะครับในการตีคอร์ด อืมดูอีกทีนะครับ ลง ลงขึ้นลงลง ลงขึ้นลงอ่าแบบนี้นะครับในคอร์ดหนึ่งก็ตีลงลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดลงลงขึ้นลง ได้นะครับ หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็จะเป็น แบบครึ่งห้องนะครับแบบครึ่งห้องก็จะตีลงแค่ทีเดียวนะครับ ตรงไหนที่ว่าเล่น เป็นครึ่งห้องก็จะตีลงทีเดียวจะมีบางช่วงที่ว่าตีลงสองทีบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็ไปดูกันในเนื้อเพลงนะครับ ในตอนที่ตีลงสองทีผมก็จะใช้ในในท่อน มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ ในในท่อนที่ร้อง ความ แต่ความงดงามนั้นใช่ มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็ ในท่อน ถ้าไม่มี ตาของเราเข้าไปเราจะตีลงสองครั้ง จะใช้อยู่สองท่อนนี้นะครับส่วนท่อนอื่นก็จะตีลงแค่ทีเดียว หรือว่าจะใช้เป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงก็ได้นะครับลงลงขึ้นขึ้นลงแต่มันจะตีเร็วหน่อยนะครับถ้าว่าเราตีลงลงขึ้นขึ้นลง แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดบรรจงไปในความหมายอ่าถ้าเราตีเป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลงมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คล้ายกัน อ่าอันนี้ใช้เป็นแบบลงลงขึ้นขึ้นลง ก็ลองดูนะครับ หรือว่าจะ ใช้เป็นแบบ ลงลงขึ้นขึ้นลงลงก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เราก็เราก็ ปรับเปลี่ยน เนื้อร้องไปนิดนึงนะครับ แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดบรรจงไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คล้ายกัน อ่าแล้วแต่ใครถนัดตีคอร์ดนะครับแต่ในคลิป ที่ผมเล่นให้ดูแบบทั้งเพลงผมจะใช้เป็นแบบลงลง ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับแล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดบรรจงไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คล้ายกัน อ่าก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราตามมาดูกันไปทีละท่อนนะครับว่าเราลงคอร์ดอะไรตรงไหนบ้าง เริ่มท่อนแรกก็จะวนคอร์ดก่อนนะครับมีคอร์ด C A minor F ครึ่งห้อง G ครึ่งห้องแล้วต่อด้วย C แล้วต่อด้วย G นะครับมีเฉพาะ F กับ G ที่เราเล่นครึ่งห้องครึ่งห้องเราก็ตีลงแค่ทีเดียวนะครับหรือว่าใครจะตีลงสองทีก็ได้ หรือว่าจะตีลงทีเดียวแล้วก็ตีขึ้นสักทีหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แต่ในคลิปนี้ก็จะทำให้ดูเป็นแบบ ตีลงไปแค่ทีเดียวนะครับ หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่เราลงคอร์ด C ตรงคำว่านี้นะครับหากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้ง อ่ะ นี้ลงคอร์ด C เลย หากโลกนี้ไม่มีตัวแล้วมันจะตีลงทีที่สองอยู่ตรงคำว่าตัวนะครับ หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งแล้วก็มาลง A minor ตรงคำว่าตั้งตั้งอยู่ ความหน้าแล้วไปลง F ตรง คำว่าหน้านะครับหน้าจะลง F แค่ทีเดียวนะครับความน่าเกลียดความงดงามงามลงคอร์ด G ทีเดียวเหมือนกันงามจะมีไหม ไหมมาลงคอร์ด C นะครับ ไหมคอร์ด C ก็ ตีเต็มห้องเหมือนเดิมไหม หากเรา หากเราก็ลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่ง ตรงนี้คอร์ด C ตรงคำว่าไหมแล้วแล้วก็มาลงคอร์ด C ตรงคำว่าเราอีกห้องหนึ่งนะครับ หากเราไม่มีสายตา ตาเรามาลง A minor นะครับตรงตานะครับ หากเราไม่มีหากเราไม่มีเราตีตีที่สองลงตรงคำว่ามีนะครับหากเราไม่มีสายตาตา A minor ตาที่มอง ท้องฟ้าฟ้าลงคอร์ด F ฟ้าและท้องทะเลเลลงคอร์ด G F กับ G เราตีลงแค่ทีเดียวนะครับ ฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นเช่นลงคอร์ด C เช่นไร แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G เดี๋ยวเรามาดูติดๆนะครับ หากโลกนี้ไม่มีตัวเราที่ตั้งอยู่ ความน่าเกลียดความงดงามจะมีไหม หากเราไม่มีสายตาที่มอง ท้องฟ้าและท้องทะเลจะเป็นเช่นไร เมื่อท้องฟ้าเมื่อท้องฟ้าเราก็ลงคอร์ด C ตรงคำว่าท้องเมื่อท้องฟ้าที่เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แล้วเราลง A minor ตรงครามนะครับเมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม เราลง ทีที่สองตรงคำว่าที่เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม คลามลง A minor คลาม แต่คลามแต่คลามลง F นะครับตีเดียวนะครับ ลง F ตีลงไปทีเดียวแต่คลามจะเป็นสีของมันมันลงคอร์ด G ทีเดียวเหมือนกันมันจริงๆไหม ไหมลงคอร์ด C ไหม หรือเกิดเกิดลงคอร์ด C คอร์ด C อีกห้องหนึ่งครับคอร์ด C ลง ตรงไหมไปห้องหนึ่งแล้วก็มาลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งตรง คำว่าเกิดหรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนแสนลง A minor แสนไกล แล้วเรา แล้วเราเราลงคอร์ด F นะครับ F ตีลงไปทีเดียวแล้วเรามองจากตรงนี้นี้ลงคอร์ด G ตีลงไปทีเดียวนี้โดยสายตา ตาลงคอร์ด C ตา ฉันก็มองแล้วฉันก็มองอ่ะ ดูติดๆนะครับ เมื่อท้องฟ้าที่เรามองเป็นสีคราม แต่ครามจะเป็นสีของมันจริงๆไหม หรือเกิดจากเพียงระยะทางที่มันแสนไกล แล้วเรามองจากตรงนี้ด้วยสายตา แล้วฉันก็มองอ่าเรามาลง A minor ตรงคำว่ามองนะครับแล้วฉันก็มอง มันอย่างอย่างลง E minor อย่างนั้น ความคิดคิดลงคอร์ด F ความคิดบรรจงไปในความหมายหมายลง C หมายแล้วฉันก็มองแล้วฉันก็มองลง A minor มอง มันอีกอีกลง E minor อีกครั้ง ความรักความรักลง F ครับรักในใจเรายังไม่คลายคลายลงคอร์ด G คอร์ด G ตรงนี้จะตีสองห้องนะครับ เป็นคอร์ด G สองห้องติดติด ยังไม่คลาย อย่างซ้ายแล้วก็ไปต่อในอย่างซ้ายรุ้ง <coughs> ดูตัวอย่างติดๆนะครับ แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น ความคิดบรรจงไปในความหมายแล้วฉันก็มอง มันอีกครั้ง ความรักในใจเรายังไม่คลาย อย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีอ่าเราลงคอร์ด F ตรงคำว่าสายนะครับอย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีมีลงคอร์ด G มีความงามอย่างสายสายลงคอร์ด C นะครับสายรุ้ง คอร์ด C จะเป็นสองห้องติดๆนะครับ คอร์ด C ตรงคำว่าสายสายรุ้ง ท้องท้องลงคอร์ด F ท้องทะเลนั้นมันก็มีมีลงคอร์ด G มีความงามอย่างตะตะลงคอร์ด C ทะเล คอร์ด C สองห้องเหมือนกันนะครับตรงนี้ คอร์ด C ตรงทะเลนะครับ ทะเล แต่ความแต่ความงดงามแต่ความงดงามเดี๋ยวเราไว้เป็นท่อนหลังนะครับ เดี๋ยวเราดูติดๆในท่อนนี้ก่อน เดี๋ยวมันจะยาวไป เมื่อ เมื่ออย่างอย่างอย่างสายรุ้งอย่างสายรุ้งนั้นมันก็มีความงามอย่างสายรุ้ง ท้องทะเลนั้นมันก็มีความงามอย่าง ทะเล แต่ความงดงามนั้นใส อ่ะเรามาลงคอร์ด F ตรงคำว่าความนะครับแต่ความแต่ความงดงามนั้นนั้นลงคอร์ด G นั้นใส มันอยู่ที่ใครใครลงคอร์ด C คอร์ด C ตรงนี้เราจะตีลงสองทีนะครับ เราจะตีครึ่งห้องแต่เราลงตีลงไปสองทีหรือว่าใครจะตีลงแค่ทีเดียวก็ได้นะครับ มันอยู่ที่ใครเป็นคนคนลง E minor ตีลงสองทีเหมือนกัน คนผู้มองมองลง A minor A minor กลับมาตีเต็มห้องเหมือนเดิมมองอยู่เหมือนอย่างกับคุณคุณลงคอร์ด F คุณที่สวยได้อย่างอย่างลงคอร์ด G อย่างนั้น เป็นคอร์ด G สองห้องติดๆนะครับตรงนี้อย่างนั้นตรงนี้เป็นคอร์ด G สองห้อง อย่างนั้น เพราะมีฉันมองมองลงคอร์ด C มองอยู่ แล้วก็ไป วนคอร์ด นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเราดูติดๆก่อนเดี๋ยวค่อยตามไปวนคอร์ดทีหลัง อืมอยู่ตรงไหนล่ะ แต่ความงดงามนั้นใส แต่ความงดงามนั้นใส มันอยู่ที่ใครเป็นคนผู้มองอยู่ อย่างกับคุณที่สวยได้อย่างนั้น เพราะมีฉันมองอยู่ ตรงนี้ครับหลังจากมองอยู่เราก็จะตีคอร์ด F ลงไปทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาลงคอร์ด G ตี F คอร์ด G เราจะตีลงแล้วก็ขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับในคอร์ด G คอร์ด F เราตีลงไปทีหนึ่ง แล้วก็คอร์ด G ลงขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดเป็นคอร์ด C คอร์ด C ก็จะกลับมาตีเต็มห้อง ปกตินะครับ แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G สองห้อง ดูตัวอย่างติดๆนะครับ เพราะมีฉันมองอยู่ ใช่ไหม ใช่ไหมไหมเรามาลงคอร์ด C นะครับใช่ไหม ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเป็นตัวเรามาลงคอร์ด G ตรงตัวเป็นตัวของเราเท่านั้น เข้าใจเข้าใจใจลง A minor นะครับ ใจมันไปเอง แล้วก็ต่อด้วย A minor อีกห้องหนึ่งหลังจากเองนะครับ ใช่ไหมใช่ไหมก็ลงคอร์ด C เหมือนเดิมใช่ไหม คือใจคือใจลงคอร์ด G ใจของเราเท่านั้น วาดมันวาดมันมันลง A minor มันขึ้นมาเอง แล้วก็หลังจากเองเราก็ลง A minor อีกห้องหนึ่ง วาดมันขึ้นมาเอง สายรุ้งสายรุ้งเราลง F ตรงสายนะครับสายรุ้ง ท้องฟ้าท้องฟ้าเราลง G ท้องฟ้า ถ้าไม่มีตาตาเราลงคอร์ด C คอร์ด C ก็จะตีลงสองทีนะครับตรงนี้ ตาของเราเราลง E minor ตีลงสองทีเหมือนกัน เราเข้าไป ไปลง A minor A minor กลับมาตีเต็มห้องเหมือนเดิม ไป สัมผัสกับมัน แล้วก็หลังจากคำว่ามันเราจะลงคอร์ด F นะครับตรงนี้ เราจะไม่ลงตรงคำนะครับคอร์ด F สัมผัสกับมันแล้วก็มาลงคอร์ด F ทำไมมีตาของเราเข้าไป สัมผัสกับมัน แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G คอร์ด G จะเล่นสามห้องติดๆนะครับตรงนี้ก่อนจะไปขึ้นในท่อนใหม่ เดี๋ยวดูตัวอย่างติดๆนะครับ ใช่ไหม เป็นตัวของเราเท่านั้นเข้าใจมันไปเอง ใช่ไหม คือใจของเราเท่านั้น วาดมันขึ้นมาเอง สายรุ้ง ท้องฟ้าถ้าไม่มีตาของเรา เข้าไป สัมผัสกับมัน ท้องทะเลได้ปรากฏอยู่ตรงหน้าแล้วก็ไปต่อในท่อนท้องทะเลได้ปรากฏอยู่ตรงหน้า ท้องทะเลเราลงคอร์ด C ตรงเลนะครับท้องทะเลได้ปรากฏอยู่ตรงตรงลงคอร์ด A minor ตรงหน้า ที่แท้แท้ลง F F ตีลงทีเดียวแท้มันมีอยู่อยู่ลงคอร์ด G อยู่จริงจริงจริงลงคอร์ด C F กับ G ก็จะตีลงแค่ตีเดียวนะครับ เหมือนกับในท่อนแรกเลยนะครับ ติดแท้มันมีอยู่จริงๆไหมพอจริงๆจริงกำลังก็ลงคอร์ด C คอร์ด C ก็จะกลับมาตีเต็มห้องเหมือนเดิม จริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงอาการที่มีสายตาที่มองอยู่หรือมันมันเราลงคอร์ด C ตรงนี้จะร้องยาวหน่อยนะครับ หรือมันเป็นเพียงอาการที่เรามีสายสายลง A minor สายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นนั้นลงคอร์ด F F ลงทีเดียวนะครับ สิ่งนั้นจึงเป็นสิ่งนั้น จึงเป็นสิ่งนั้นลงคอร์ด G คอร์ด G ก็ตีลงทีเดียวนั้นขึ้นจริงจริง จริงจริงจริงกำลังลงคอร์ด C แล้วก็ต่อด้วยคอร์ด G ดูติดๆนะครับก็จะสังเกตว่าถ้าว่าเรา เล่นครึ่งห้องในท่อนที่ว่ามันเป็นคอร์ด F กับคอร์ด G เราก็จะตีลงทีเดียวนะครับแต่ท่อนไหนที่ว่าเราลงคอร์ด C กับคอร์ด E minor เราก็จะตีลงสองครั้งนะครับ ให้เราสังเกตแบบนี้นะครับ ท้องทะเลได้ปรากฏอยู่ตรงหน้า ที่แท้มันมีอยู่จริงๆไหม หรือมันเป็นเพียงอาการที่เรามีสายตาที่มองอยู่สิ่งนั้นมันเป็นสิ่งนั้นขึ้นจริงๆ เหมือนสายรุ้งเหมือนสายรุ้งสายลงคอร์ด C นะครับเหมือนสายรุ้ง ที่เรามองอยู่ที่เรามองมองลง A minor ที่เรามองอยู่ เมื่อหายเมื่อหายหายลงคอร์ด F ตีลงไปทีเดียวเมื่อหายไปความงดงามงามลงคอร์ด G ตีลงทีเดียวเหมือนกัน งามอยู่ที่ไหนไหนลงคอร์ด C คอร์ด C ก็ตีเดียวอ่าคอร์ด C เต็มห้องนะครับ อยู่ที่ไหน นางเอกนางเอกนางเอกลงคอร์ด C อีกห้องหนึ่งนะครับมันจะเป็น สองห้องติดๆอยู่นะครับ คอร์ด C ตรงคำว่าไหนแล้วก็มาลงตรงนางเอกอีกห้องหนึ่งนางเอกสวย แต่เมื่อละครจบเมื่อลง A minor เมื่อละครจบ อวสานอวสานลงคอร์ด F ตีลงไปทีเดียวอวสานและความงดงามงามลงคอร์ด G งามอยู่ที่ใดคอร์ด G ก็ตีลงทีเดียวนะครับงามอยู่ที่ใดได้ลงคอร์ด C คอร์ด C ก็กลับมาเต็มห้องเหมือนเดิม ก่อนจะกลับไปซ้ำแล้วฉันก็มอง ดูติดๆนะครับ เหมือนสายรุ้ง ที่เรามองอยู่ เมื่อหายไปความงดงามอยู่ที่ไหน นางเอกสวย แต่เมื่อละครจบ อวสานและความงดงามอยู่ที่ใด แล้วฉันก็มอง มันอย่างนั้น แต่ความ ความคิดบรรจงไปในความหมายอ่ะก็จะเล่นเหมือนเดิมหมดเลยนะครับพอเราไปซ้ำนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรต่อนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย